ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของอ การใช้ การใช้อะไรนะ การใช้ผลการเรียน ห้า ปี แล้วก็เอามายกเว้นในการเรื่องของการสอบเออการสอบ IELTS นะครับ การสอบภาษาอังกฤษก็คือมีคนอยากจะรู้ว่า เขาจำเป็นต้องต้องเรียน ห้า ปีเนี่ยต้องจบอะไรไหม ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย อ่าระระระยะเวลาที่เรียน ห้า ปีเนี่ยคือเราจบอะไรก็ได้ไม่จบอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า เราจะเอาระยะเวลาที่เรียน ห้า ปีเนี้ยมาทำเรื่องยกเว้นในในเขาเรียกอะไรนะทำเรื่องยกเว้นของภาษาอังกฤษก็คือหมายความว่าเฮ้ยถ้าเผื่อเราใช้สื่อการเรียนการสอนในในคลาสเรียนหรือว่าในห้องเรียนหรือว่าที่โรงเรียนที่ college เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แสดงว่าอะภาษาอังกฤษเราก็ต้อง มีความรู้หรือว่าอยู่ในระดับที่ดีในในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คือดังนั้นคือเราคือเราเราเรียน ห้า ปีเนี่ยบางตัวเราจบก็ได้ บางตัวเราไม่จบก็ได้ขอให้เพียงแต่ว่าเราต้องมีหนังสือรับรองจากโรงเรียนว่าเราเรียนจากวันนี้ถึงวันนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาเอาพวกวันที่อะไรต่างๆเนี่ยมาบวกรวมกันแล้วครับ แล้วก็ให้ได้ ห้า ปี เดี๋ยววันนี้เราพูดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่นอกสถานที่แล้วก็คนเดินไปเดินมาทุกคนก็มอง เดี๋ยววันนี้ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ